เวลาที่กำลังจะร่วมรัฐบาลกับทางพรรคเพื่อไทยเนาะ
ครับ
เรามองไหมครับว่าโอ้โหตอนช่วงปี 57เนี่ยก็เป็นช่วงที่มีการเคลื่อนไหวทางการเมือง แล้วก็ขับไล่รัฐบาลตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของนิรโทษกรรมสุดซอย แล้วก็แน่นอนการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ครับ
จนไปถึงการมันเกิดรัฐประหารแล้วเนาะ
ครับ
นะครับซึ่งนามสกุลที่เราต้องพูดถึงก็คือนามสกุลชินวัตรซึ่งก็เป็นนามสกุลที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเยอะมาก
ครับ
ก่อนการรัฐประหารจนทุกวันนี้ก็ยังพูด
เนี่ยแหละผมมา
ซึ่ง
ออกไปเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมโดนปรับออกแน่นอน
เฮ้ยโอ้โหใจเย็นสิครับ
มันไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็ตรงไปตรงมาคุณเอกนัฏผมว่า
ตรงไปตรงมาตรงไปมา
ครับยินดี
พูดกันได้
อันนี้คืออยากถามความรู้สึกมากกว่าเพราะว่าเราก็คิดว่าเฮ้ยเราคงจะไม่ได้ร่วมรัฐบาลหรอกด้วยตัวเลขของสสที่เราก็มีอยู่36คน
ครับยินดีครับ ครับ ครับ ครับ
ณเวลานั้นใช่ไหมครับแล้วพอมันมาถึงจุดที่เอ้าสรุปว่าร่วมรัฐบาลกัน
ครับ
แล้วก็ตัวแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหนึ่งในนั้นก็นามสกุลชินวัตร
ครับ ครับ
ก็คือคุณแพทองธารนั่นเอง
ครับ
แล้วมองย้อนกลับไปครับคือเรามองไหมว่าโอ้โหการเคลื่อนไหวของเราตอนที่เป็นแบบในนามของกปปส
ครับ
รวมถึงการที่ประเทศชาตินี่ ผ่านการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คิดว่าท้ายที่สุดแล้วมันดูสูญเปล่าไหมครับ
จริงๆตอนที่ผมไปชุมนุมนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูดชัดเจนว่าผมไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับครอบครัวชินวัตรนะ
อือฮึ
แล้วผมก็ไม่ได้มีปัญหากับนามสกุลชินวัตรแต่ที่ผมมีปัญหาก็คือตัวพรบนิรโทษกรรมสุดซอยผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
อือฮึ
วันนั้นผมเป็นสสอยู่ผมก็พยายามพูดค้านในสภาปรากฏว่าค้านเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง แล้วก็ไปออกพรบนิรโทษกรรมซึ่งเป็นเหตุว่าทำไมเราถึงออกมาในวันนั้นมันคือตรงนี้ไงมันก็คือความพยายามที่จะออกกฎหมายมาแล้วล้างความผิดแต่ในอีกวันหนึ่งก็คือวันที่มาร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับช่วงนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่คุณทักษิณกลับมาพอดี
อืม
ฮะ
หลายคนก็บอกเชื่อมโยงกันไหมจะเชื่อมโยงไม่เชื่อมโยงเนี่ยคือสำหรับผมเนี่ยหมายความว่าถ้ากลับมาแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
อือฮึ
มันก็เป็นคนละเรื่องละ
อืม
ผมไม่ได้ติดใจเรื่องนามสกุลชินวัตรเลย นะครับผมมีปัญหากับตัวพรบนิรโทษกรรมนั่นคือปัญหาในวันนั้นแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราออกมาชุมนุมออกมาทำนู่นทำนี่นะครับมาถึงวันนี้ท่านพีรพันธ์ก็ถามผม นะฮะบอกว่า คุณทำใจได้ไหมหนึ่งเนี่ย ผมมาพรรครวมไทยสร้างชาติตอนที่เราโฆษณาหาเสียงเนี่ยจุดยืนของเราก็ชัดเจนแล้วเราก็ไม่เคยประกาศตัวเป็นศัตรูกับใคร แล้วผมก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวกลับไปดูจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับจะต้องเป็นคนในตระกูลชินวัตรหรือเป็นอะไรผมไม่ได้อาฆาตแค้นแต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้ก็คือตัวพรบนิรโทษกรรมนะครับแล้วมาวันนี้ถ้ากลับมาแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมผมก็โอเคแบบนี้ก็แมนๆก็รับได้ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไป
อืม อืมอืม
ก็จบ